ส่องทริปชมพู่น็อตพาลูกๆเที่ยวฟินแลนด์ บรรยากาศดีแฮปปี้เวอร์ อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยา กับไฮโซน็อตวิสรุตโดยมีพี่ๆแฟนคลับสามารถติดตามความน่ารักพัฒนาการของน้องๆ โมเมนต์ครอบครัวสุดหรรษาผ่านอินสตาแกรมแม่ชมได้อยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดแม่ชมพ่อน็อตพาน้องแฝดไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ฟินแลนด์ โดยเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่ชมได้โพสต์บรรยากาศของฟินแลนด์ปกคลุมไปด้วยหิมะ ท่ามกลางผู้คนออกไปเที่ยวเล่นกันอย่างแฮปปี้ ต่อมาได้โพสต์ภาพตัวเอง และน้องแฝดแฮปปี้กับหิมะ งานนี้บอกเลยค่ะว่าเห็นภาพแล้วหนาวถึงคนทางนี้เลย เอาเป็นว่าเที่ยวให้สนุกนะคะแม่ แฟนคลับเราชมภาพน่ารักน่ารักอยู่ตลอดจ้า